งาน
วันนี้ยังไงบ้าง
มีคำถามงานลูกค้าเ
ครับ
Fun Check Make Sure
ขามีคัมภีร์งานลูกค้า
โอเค
ยังไงบ้าง
สำหรับงานวันนี้ก็มีชื่อว่า Fun Check Make Sure นะครับผมบอกเลยเป็นแคมเปญของ Sensodyne ครับ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาวันนี้ เพราะว่าได้บอกต่อสิ่งดีให้กับทุกๆคนด้วย
อ่า
ใช่ครับ
แทนก่อน
เช็คให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวเสียวฟันครับ
นี
เมื่อ่กี้เห็นกินกันโอ้โหแบบแต่ละอย่าง
ใช่คือเป็นการแบบ คือจริงๆแล้วในงานเนี่ยจะมีให้ทดสอบในการว่าเสียวฟันไหมก็คือการให้กินไอติมแล้วก็กินแบบของเปรี้ยวของร้อนเนี่ยครับ
ใช่ ของร้อนใช่ครับผม
ไอติมจะเป็นของเย็น
ก็จริงๆตอนแรกคุยกับพี่นิวว่า อย่าจริงจังนะเธออย่าจริงจัง นี่เกมแรกโอ้โห
ไม่ได้จริงจังไง
หมดก่อนใคร
ไม่แต่ว่าพอดีพี่อาร์ตพี่กรณ์เนี่ยเขาบอกว่าแบบเราเป็นตัวแทนของชาวโลกไงในการทดสอบการเสียวฟันเราก็ต้องแบบทำให้ดูว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์จริงตอนนี้เรากินอย่างตะกามตะกามเนี่ยมันจะแบบเกิดการเสียวฟันไหมถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์
อ่า ครับ
Sensodyne แล้วมันจะรู้สึกไงเฮ้ยไม่เป็นไรใช่ครับ
ไม่เป็นไรเลยไม่มีอาการเสียวฟันใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับ
ในฐานะของพรีเซนเตอร์ได้มาเจอแฟนๆวันนี้เป็นไงบ้าง
ดีใจมาก เพราะว่าทุกๆคนเห็นเขาใช้ ฮะ
หึ
เห็นเขาใช้product ของ Sensodyne ก็รู้สึกว่าปลื้มใจมาก เห็นเขาแบบ tag มาในโซเชียลอะไรเงี้ย แล้วยิ่งเราเองเนี่ยเราเป็นผู้ใช้จริงแล้วก็เป็นผู้ประสบภัยจริงๆก็คือแบบเรามีอาการเสียวฟันจริง ๆ อย่างเงี้ยรู้สึกว่า
ครับ
ครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจที่มีคนใช้ product ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม
อืม
ขอถามคำถามภาพรวมของงานนะคะ
ครับผม
โอเค ให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับงานวันนี้ก็ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มานะครับได้มา บอกต่อสิ่งดีให้กับทุกคนก็คือยาสีฟัน Sensodyne เนี่ยมีสูตรมีหลายสูตรมากอย่างเช่นผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ของ line product Multi Care นะครับลดอาการเสียวฟันอย่างเงี้ยอย่างเช่นของพี่เตที่พี่เตตอนนี้คือป่วย อยู่ใช่
Sensitivity and Gum ใช่ครับผมแต่ว่าของพี่เตคือก็เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ของพี่เตเป็น
เออ
Sensitivity Sensodyne นะครับผม Sensitivity and Gum นะครับก็เป็นแบบลดการเสียวฟันเหมือนกันครับแล้วก็ดูแลแบบตัวเหงือกตัวอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
เหมือนกันนะครับ
ซึ่งภาพรวมงานวันนี้ก็รู้สึกว่าก็สนุกครับเหมือนแบบได้มาเจอแฟนๆแล้วก็เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนุก แล้วเราก็มี pop-up ให้ทุกคนได้มาเช็คอาการเสียวฟันกันด้วยนั่นคือตรงด้าน่นี้เลย
ใช
อืม
ใช่
และสไตล์ของการกินของเรามันเสี่ยงอะไรกับเรื่องนี้ไหมลูก
สไตล์การกินของพี่นิวเป็นไงบ้าง
จริงๆผมกินเป็นคนกินเยอะครับแล้วก็กิน
เชื่อ
กินเยอะกินอาหารค่อนข้างเร็วครับก็จริงๆก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาก็เราอาจจะต้องแบบเคี้ยวอาหารให้มันช้าขึ้นอะไรอย่างงี้
<laughs> ครับ อืม แล้วก็นอนกัดฟันด้วยเห็นบอก
ใช่นอนกัดฟันด้วย อืมใช่ใช่
ใช่ไหม ที่เธอบอกบนเวที
ใช่นอนกัดฟันเลยต้องใส่เขาเรียกว่า แบบ night guard หรือว่า
night guard night guard
splint ที่แบบเป็นตัวแบบ
อืม
feel แบบอะคริลิกที่แบบครอบฟันเราแล้วทำให้มันแบบเวลานอนกัดฟันก็คือกัดอะคริลิกซึ่งอะคริลิกมันจะแบบมีค่าความแข็งที่มันน้อยกว่าฟันไงมันก็เหมือนแบบไปขูดเนื้ออะคริลิกแทนที่จะมาขูดเนื้อฟันเรา
ใช่ครับ ส่วนผมเองก็เป็นคนที่มีอาการเสียวฟันมาก่อนตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ย พอเราได้ลองไปหาหมอแล้วหมอเขาก็แนะนำให้ใช้ยาสีฟัน Sensodyne คือเป็นคิดมันตรงจุดจริงๆ คือยาสีฟันสูตรที่มันเกี่ยวกับลดอาการเสียวฟันจริงๆอะไรเงี้ย อาการเสียวฟันก็ดีขึ้นเรื่อย
อืม ภายใน2 สัปดาห์เขาบอกว่าภายใน2 สัปดาห์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะฝาก
งั้นฝากเลยค่ะ
ยังไงก็ฝาก Sensodyne ด้วยนะครับผมมีหลาย product มากอย่างที่ผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ line product ของสูตร Multi Care นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ลองเช็คฟันตัวเองดูว่ามีอาการหรือเปล่านะครับถ้ามีอาการต้องรีบแก้เลยนะครับผมฝากด้วยนะฮะ Sensodyne ครับ
ครับนี่เหมือนกันใช่ไหม
อ่ะเริ่ม outing ก่อน
อ่ะเอาเต้นก่อน
outing เป็นไงบ้าง
เอ outing หรือเอาเตนะ
Outing
เอาเต้นเอา
เอา outing
outing
เต้นก่อนเอาเต้นก่อนเป็นไงบ้างกับ
outing ก็จริงๆก็เมื่อวานในรายการไลฟ์เขาผมก็จะมีแบบพวกแบบภาพบรรยากาศภายในงานอะไรอย่างเงี้ยครับใครแบบยังไม่ได้แบบไม่ได้ดูภาพไม่ได้ดูอะไรก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับของไลฟ์เขาก็จะแบบมีภาพเขาเรียกว่าแบบเป็นเบื้องหลังที่แบบมาจากทางทีมงานเองถ่ายเพราะไม่ได้แบบมีใครเข้าไปถ่ายใช่ไหมก็แบบมีของแบบเบื้องหลังเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
exclusive แล้วกันแบบเป็นแบบถ่ายทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าถามว่าเป็นไงบ้างจริงๆก็สนุกตามธรรมเนียมของเราเนาะก็แบบ
ก็ปกติ
ก็มีการเดินพาเหรดนะครับไหมครับอ๋อคือคอนเทนต์มันจะเริ่มตั้งแต่ตอนแบบเดินทางเลยคืออยู่บนรถบัสกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เออ
ไปจนถึงเป็นพาเหรดแล้วก็จะมีแบบแบ่งสีแบ่งอะไรกันใช่ไหมครับปีนี้
ของพี่นิวอยู่สีอะไร
อยู่สีฟ้าเป็นยูเรนัสครับคือปีนี้จะแบ่งเป็นดาวเพราะว่าเป็น
ของผมอยู่
up and above ใช่ไหมมันก็แบบเป็นอะไรที่อยู่ข้างบนใช
ก็มองเห็นอยู่ข้างบนอะไรอย่างงี้ของผมเป็นอยู่สีส้มครับวีนัส
่ วีนัส
ซึ่งก็สนุกดีเวลาไปเที่ยว outing เราได้เจอแบบเพื่อนๆที่เราแบบว่าน้องๆที่เราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยเช่นเด็กใหม่เด็กเก่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
สนุกครับ ใช่ อ๋อใช่เพราะว่าจะมีแบบเด็กใหม่มาแนะนำตัวด้วยอะไรอย่างงี้คือเราก็จะมีโอกาสได้แบบ
ใช่ครับ
คือบางทีอะเราทำงานกันเองจนแบบมีแค่ไม่กี่คนที่เจอกันวนเวียนวนเวียนจนแบบไม่ได้เจอน้องๆที่แบบเพิ่งเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างงี้คือผมรู้สึกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะแบบทำความรู้จักกับน้องๆเด็กใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
ขิงกันเก่งด้วยเนาะแต่ละทีมอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวมาก
คือจะมาขิงกันขนาดนั้นเนี่ย
ต้องน่ากลัวมาก
ทุ่มเทมาก
เรื่องการแต่งตัว outing นี่คือแบบ
ทุกคนจริงจัง
โหจริงจังยอมกันไม่ได้เลย
ยอมใครไม่ได้
เออ
จริงๆ
ยกเว้นนิว
จะเป็นนิวคือยังไงเอาแบบทีมนี้คือทีมมาลอยมา
เธอ
ธีมนี้คือแบบอะไรก็ได้ที่ลอยอยู่บนฟ้าเพราะว่า
อ่า
up and above
อ่า
ครับผม
ใช่
ของคู่ของนิวเป็นยังไงลอยมายังไง
อ๋อของผมเนี่ยของเต้อะเป็นหน้าลอย แต่หลายๆคนแบบ
ดูไม่ออกเหรอ
ไอ้นี่ดูไม่ออกเพราะว่าปกติ
แล้วแต่ผมดูออกนะ
แต่งหน้าลอยอยู่แล้ว
ไม่ใช่
ปกติหน้าก็ลอยอยู่แล้วคนก็ดูไม่ออกก็ต้องออกมาเคลมตัวเองว่าเอ้ยนี่คือแต่งเป็นธีมหน้าลอยนะไม่ได้ตั้งใจทำให้หน้ามันลอยใช่
เออ
แล้วเราอะไร
ของผมแต่งเป็นท้องฟ้า
ท้องฟ้าเหรอ
เอาจริงเหรอสกายเลย
ใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็มีก้อนเมฆจบ
จบแค่นั้น
จบ
ง่าย
จบ
ส่วนของผมเป็นแต่งเป็นแสงอุษาครับ <laughs> คือจะเป็นอนิเมะนิดนึงเป็นในเรื่องของนา
อ่า
นารุโตะ
รูโตะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเฟิร์สกับมิกเป็นคนที่จะคิดอยากแต่งขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าไอ้มิกซื้อเลย
แล้วแสงอุตสาหมันบินบนท้องฟ้ายังไงมันแค่วิ่ง
ก็ วับไปวับมาไงเรามองขึ้นไปแล้วอ๋อแสงอุษาอยู่ข้างบน เออ feel นั้น
อ๋อ
feel นั้น
ก็แถไปได้เนาะ โอเค
<laughs> อยู่จะพูดอย่างนี้นะ
โอเคโอเค
ครับประมาณนี้
เราให้ใครที่สุดสำหรับปีนี้
สำหรับที่สุด
อะไรที่มันเป็นกินรี
อะไรนะ
ให้ใครที่สุดที่สุด
อ่ะ
จะเป็นของทีมงานครับ
ทีมงานใช่
จะมีทีมหนึ่งที่มันแบบแต่งเป็นไฟกินรีครับผมซึ่งแบบ
ใช่ผม เสาไฟกินรี
ถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เอ้ยไม่ใช่
อืม
เสาไฟกินรีที่เป็นเสาไฟกินรีนะครับเป็นสีทองแต่งเป็นสีทองทั้งทีมคือปีที่แล้วอ่ะเขาแต่งเป็นในนี่เป็นภาพขาวดำ
ครับ
คือเขามีทีมของเขาเป็นทีมแบบ production เขาจะแบบแต่งเป็นแบบ ทีมเขามันมีประมาณ9คนหรือ8 คนใช่ครับ
ประมาณ เขาชนะมาแล้ว2 ปีแล้วก็ปี่นี้เขาก็ชนะอีก
ใช ซึ่ง
อ่า
ปีที่ 3แล้ว
ก็คือแบบคือผมไปถามเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็คือ ของรางวัลเนี่ยได้รางวัลที่1นะครับ
เออรางวัลมันเยอะขนาดไหน
รางวัลมูลค่า 8,000 บาท
แค่นั้น
ใช่แต่ว่า
แต่ทุ่มไปล้านหนึ่ง
จ่ายไป 12,000 ตอนนี้คือขาดทุนสะสมมา 3-4 ปีแล้วก็คือขาดทุนสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอไปที่กำไรก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาประกาศงบอีกรอบหนึ่ง
เออ
ใช่
แล้วในบรรดาศิลปินด้วยกันอ่ะเราให้ใครเป็นที่หนึ่ง
ให้ใคร
คู่ไหนเป็นที่หนึ่ง
ถ้าความหลุดน่ะ
กับความ
ให้
มาร์คปะ มาร์คปะหรือ
ให้ยายมาร์กมัน
ให้มาร์คภาคินมาร์คภาคิน
หลุ ดไปแบบ
หลุดโลกไปเลยทีเนี้ยใช่เพราะว่าเขาว่ามีความ
หลุดไปเลยอ่ะ
create อะไรเงี้ยเป็นซูเปอร์แมนที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วอยู่แบบนานมากแล้ว
ใช
จนแบบเสื้อ่ผ้าขาดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาจริงๆเขาชอบแต่งอะไรเป็นแบบนี้แหละเพราะปีที่แล้วเป็นกอลัมน์
เออ
อ่า
ก็คือแต่งทีไรก็จำไม่ได้ทีว่าอันนี้คือมาร์คใช่
เอาดีๆทุกคนอ่ะมีแต่จะแต่งแบบเป็นเท่ๆหล่อๆนะนี่ฉีกไปทางนี้เลย
อ่า
ไป
เหมือนเขาค้นพบ
ทางตลก ถาโถม
ถาถม อ๋อถาถม
ก็ ตอนแรกก็ นึกว่าแบบนึกว่านายจะไม่พอใจนายชอบ
จอยเวอร์ ถึงขั้นกับลง IG งงเหมือนกัน
คุณถาโถม
คุณขาด
ครับ
ไอ้นี่กันมากเลยสนุกสนานกันมากเลยคุณเตตะวันเลยรับไปเต็มๆความ
ใช่ ในวันน่าจะผมว่า
เออ
นี่ยังไม่ได้ไปอัปเดตครับเดี๋ยวเข้าไปอัปเดตเดี๋ยวก็ไปดูรู้อีกทีครับแต่ว่าอาจจะเป็นแบบผมเดานะอาจจะแบบการเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบมีคนป่วยมีคนป่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นอยู่
อ๋อ พักผ่อนน้อย
เห็นว่าโบได้ IG Story ไข้37.9
อ๋อเตตะวันใช่ไหมใช่ตอนนี้เห็นว่าพุ่งขึ้นไปทำนิวไฮแล้วครับ
อ่า โทรหาเพื่อนยังโทรหาเพื่อนยัง
นิวไฮแล้วเหรอ
<laughs> เอลว่า
นิวโทรหาเพื่อนยัง
ได้ถามอาการเขาบ้างไหม
มีโทรไปแล้วครับแต่ว่ายังคุยรู้เรื่องอยู่ครับผมไม่ใช่
อ่า ไม่เรื่องอยู่ แต่
แล้วปกติผมว่ารู้สึกว่าก็คือมีไข้ครับมีไข้แล้วก็มีแบบอาการแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะติดเชื้ออะไรเดี๋ยวผมไปอัปเดตอีกทีหนึ่งใช่แต่ว่าเขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวรอให้ทางผู้จัดการนะครับเป็นคนตอบคำถามนี้ขอเรียนเชิญครับคุณแจ็คครับ
แต่ อ๋อ คุณเจ๊งอยู่ไหน
อ้าว
ไม่มา
แต่วันนี้อาจจะหนาเป็นพิเศษ
ใช่อะไร
เพราะว่าเธอมาแทนเขาเธอ
มันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย
พร้อมมาเสียบเลย
เออเดี๋ยว
ตำแหน่งพรีเซนเตอร์
งงใช่มาเสียไม่ใช่
มาแต่
มาผลัดกันคือพอดี
เออ
ก็ถือว่าเป็นงานช่วยกันแหละ
เออ
เพราะว่าพอดีเพื่อนป่วยไหมก็เขาก็ถามว่าผมเดินบนลู่อยู่เลยผมเดิน
เออเออ กำลังจะถามว่าเตรียมตัวทันยังไง
บนลู่วิ่งอยู่เลยเขาก็โทรมาบอกว่าพอดีคุณเตตะวันป่วยครับมาแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมว่าได้ไปได้ครับ
เจ็บมา
แต่นิวก็ข้อมูลปึกอยู่เหมือนกันนะ
ใช
แน่นนะเวลากันไม่กี่นะ
เออข้อมูล่แน่นมากเลยนะมันเตรียมตัวมาตั้ง3
ใช่ โชคดี
ปีแล้วอ่ะ
เขาเตรียมตัวมาดี
โชคดีครับโชคดีเพราะพอดีพี่ชายเป็นทันตกรรมครับ
เออ
เออ
เป็นทันตแพทย์
การแ
เขาจะ
ไม่ใช่ทันตกรรม
ข่งขันบนเวทีเมื่อกี้ก็ทุ่มเทมากเกินหน้าเกิน่ตาพรีเซนเตอร์อีก
ใช <laughs>
เขาบอกแล้วว่าเขาจะเป็นคนต่อไป
<laughs>
เป็นคนชอบกินไอติมครับเป็นคนชอบกินไอติมใช่
คุณเตเขาต้องหวั่นหวั่นเราไหมคะ
เออ
อะไรนะ
ถ้าเขาเห็นเขาต้องหวั่น
เขาต้องหวั่นๆแล้วแหละ
มันไม่หวั่นๆนะผมมองว่าสั่นคลอน
<laughs>
ไม่แบบ
เขาจะสั่นคลอน
อะไรนะ
เออ
จะไม่อยากพูดเองครับ <laughs>
เรื่อง
แต่ถ้าติดต่อมาก็ยินดีเนาะ
ยินดีครับผมยินดีเพราะว่าใน category นี้ยังไม่มีครับ
อ่ะย้อนกลับไปเรื่อง outing หน่อย หลาย ๆ คนโฟกัสหนุ่ม GMM ถอดเสื้อยังไงคะ
นี่ไงคนนี้
ครับ ไม่ได้ถอดพี่นิวถอดพี่นิวถอด
อ๋อ ผมอะเข้าไปอยู่กับเขายังไงก็ไม่รู้คือตอนแรกอะแค่ไปเล่นว่ายน้ำกันแต่ว่าพอดีเห็นโอมใช่ไหมโอมนี่แบบหุ่นแบบโอ้โหแน่นมากโอมจอร์จก็คือแน่นแล้วฟอส
จอช เออ
โอมจอร์จฟอสอะเขาเดินเล่นกันอยู่3คนผมก็แบบเอ้ยพอดีก็เดินเดินไปปุ๊บอ่ะไปยืนคุยคุยคุยสักพักหนึ่งฉลามเอสก็เดินมาโอ้โหทีนี้คือแบบมีแต่คนแบบโหดๆภูวินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีแต่คนโหดๆก็
เออ เออ ภูวินด้วยเอ้าภูวิน ครับ ก็เลยโดนถ่ายรูป
กลายเป็น
เหมือนกับแต่ละคนฟิตมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะ
อยู่ๆก็ ไม่ทุกคนเขาแบบดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วครับ
อ่า
นี่
พูดซะรู้สึกผิดเลยอะ
อ่านี่ไง
<laughs> ไม่เอิร์ธนี่เขาดีตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออได้ยัง
<laughs> เออผอมลงผอมลงใช่เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนี่
ผอมลงใช่ไหมช่วงนี้ ครับ
นิวว่าใครแซ่บสุด
นิวคะขอ
ไอ้นะ
นิวว่าใครแซ่บสุดของแต่ละคน
ใครแซ่บสุดเหรอครับจริงๆก็น่าจะหุ่นเตตะวันนะ โห นี่เขาแบบ
อะไรก็เตตะวันเตตะวัน
แต่
เราเห็นคนเดียว
ไม่หรือไม่จริง
อ๋อ
หรือไม่จริง
เตตะวันเขาแบบอกใหญ่อกใหญ่ใช่ใช่
เออ อกใหญ่มาก วันๆเล่นแต่อกนะครับ
เออกินไก่ด้วย
กินไก่ใช่
เหมือนล่าสุดเหมือนแบบ
มีคลิป
มีคลิปที่เราถ่าย
หลุดออกมา
ที่เราถ่าย
ที่เราไลฟ์อ่ะเราไลฟ์สดอ่ะ
ที่เราถ่ายอ่ะ
ฮะ
เราไลฟ์สดแล้วแพนกล้องไปพอดี
นี่จะถ่ายเหรอ
เออเราเป็นคน
ใช่เราถ่ายเรา
อ๋อ
ไลฟ์
ไลฟ์ไง
ใช่
เออ
แล้วไปเจอกัน
อ๋อ
อยู่ตรงนี้ไหม
กับเตอ่ะ
เออ
อะไรนะ
กันกับเต
การกระเตอะยังไง
อันนี้เขาได้มาออกกันพูดอะไรกันบ้างหรือยังครับ
อันนั้นไม่ ยังเราในฐานะ
ยังนะครับ แล้วผมต้องพูดเหรอ จริงเหตุการณ์วันนั้นไม่มีอะไรครับก็คือพวกเราก็อยู่กันในห้องแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็พอดีเขาเรียกว่าไง ผมมาเล่นเกมกันอยู่แล้วก็อยู่ก็เขาพูดขึ้นมาว่าเอ๊ะอะไรเขาพูดว่า
มุมกว้างๆใหม่
เดี๋ยวกล้องเห็นหรือเปล่า เราอ๋อไม่เห็นใช่ไหมผมก็มาดิเราเล่นเกมอยู่บอกอ้าอะไรอย่างเงี้ยกรีดใช่
ตกใจไหมเราตกใจไหม
จัง
พอผ่านไปพอดีอ่ะ
แต่
ตกใจที่เห็นแต่ไม่ได้ตกใจอะไรมากมายหมายถึงว่าจริงๆคือสนิทกันแล้วก็อยู่กันอย่างนั้นอยู่แล้วครับไม่ได้มีแบบ
เออเรื่องการเล่นไปก่อนเลย
feel แบบที่ทุกคนแบบพิมพ์กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
แล้วเขาสองคนตกใจไหมพอเราหันไปพอดี
ตกใจกว่านี่ <laughs> ใช่
เป็นจังหวะช็อต feel ของเราเหมือนกัน
ใช่ก็เหมือนไป shot feel ตัวเอง shot feel เขา shot feel ทุกคน
เออ
จริงๆก็จริงๆก็ นั่นแหละก็ไม่มีใครผิดครับทุกคนเหมือนแบบ ก็สนุกเขาเรียกว่าเล่นเกม
เห็น
enjoy กันอยู่อะไรอย่างงี้ครับ
ก็ปกติหลังกล้องก็คือเป็น feel นี้อยู่แล้ว
แบบ
อะไรนะ
หลังกล้องก็แบบเราเล่นกันแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ปกติก็คือเล่นกันปกติคือด้วยความสนิทกันด้วยความอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นกันอยู่แล้วใช่หรือจะให้ทำกับเอิร์ธให้ดูมั้ย
อยู่กันมาหลายปีนะ ลองนี่
ตัวอย่าง
<laughs>
ใจเย็นนะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นคอมเมนต์ในแฟนคลับที่เขียนมาแล้ว
ก็มีคนทั้งเข้าใจไม่เข้าใจแหละเป็นปกติครับผมก็คือมันเหมือน เหมือนรูปหนึ่งรูปเราสามารถตีความได้แบบเป็นล้านล้านแบบอยู่แล้วครับแล้วแต่ใครจะแบบอยากจะแบบตีความยังไงได้แล้วแต่เลยใช่
แต่วันนั้นคือเขาเล่นเกมเหรอหรือเขาทำ
เล่นเกมกันอยู่ครับเล่นแล้วก็แบบ
เล่นกันสองคน
ไม่ใช่เล่นกันอยู่จริงๆเล่นกันอยู่3 คนแต่ว่าอรรถพันธ์อ่ะคือเหมือนแบบเข้ามาแบบคือตอนแรกลีฟเขาไว้อยู่ที่ห้องแล้วเขาก็แบบชวนเขามาเล่นที่ห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สาม คน โอเคไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรเลยใช่
คราวหน้าเราต้องระวังครับ
อะไรนะครับ
ต้องระวังไหมหรือว่าไม่เป็นไร
ใช่จริงๆต้องตัวเองคือนิวก็มีความผิดด้วยหมายถึงว่าตัวเองไม่ได้ระวังหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาไลฟ์เวลาอย่างนี้คือมันระวังคือต้อง เดี๋ยวแบบเห็น
เออ
<laughs> อะไรอย่างงี้เออใช่ใช่ใช่ก็ต้องระวังครับ
เออ เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ